สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จันพามาทำ อ่าเสฉวนกินเองที่บ้านค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวจันจะใช้ซุปก้อนรสดีตัวนี้นะคะ ซุปหม่าล่านะคะ เออเสฉวนมาแล้ว <laughs> จะทำหม่าล่ากินค่ะ นี่ค่ะ ซุปหม่าล่านะคะ เราจะทำหม่าล่าหม้อไฟนะคะ นี่ค่ะ จันก็จะมีเห็ดนะคะ มีผักต้นหอม มีอ่าหัวละพา มีขึ้นช่าย มีสะระแหน่ มีผักบุ้ง มีผักกาดขาวกะหล่ำปี แล้วก็มีวุ้นเส้นด้วยนะคะ มีเห็ดสองเห็ดค่ะ เห็ดเข็มใหญ่กับเห็ดเข็มเล็กนะคะ นี่ค่ะ อ่า วัตถุดิบการใส่ก็จะมีเนื้อหมู เนื้องัว เนื้อหมูแล้วก็เนื้องัวนะคะ แล้วก็มีเครื่องใน มีอ่ากึ๋น อ่าหรือว่าหมักไข่หลาม แล้วก็ตับนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปลาค่ะ มีปลาเกาะด้วยนะคะ แล้วก็มีผ้าคีริ้วค่ะ เราจะมาทำกินเองนะคะเพื่อนๆมาดูกันเลยว่าจะน่ากินไหมจันเห็นเขาทำใน YouTube น่ากินนะคะ เป็นตัวใหม่ของรสดีเลยค่ะ ซุปหม่าล่าหม้อไฟค่ะ จะจะใส่ลงไปสักสองก้อนนะคะ เขาบอกว่าถ้วยหนึ่งสามารถใส่ได้สองก้อนค่ะ ฉันก็ไม่ได้เก็บก่อน นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลองใส่ลงไปเลยค่ะก้อนแรกลงไปแล้วเขาบอกว่าน้ำถ้วยหนึ่งต่อ ซุป สองก้อนนะคะ เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วนะคะ อะไรก็สะดวกสบาย นี่ค่ะพอใส่ลงไปแล้วน้ำซุปก็จะเปลี่ยนสีแบบนี้เลยนะคะ อืม น่ากินอยู่นะ หอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะเพื่อน ไม่รู้จะเจ้มจ้นไหมนี่กำลังเปลี่ยนสีเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกนะคะจะจะเอาอะไรลงบ้างค่ะเพื่อนๆจันใส่เพิ่มไปอีกสองก้อนนะคะ น้ำประมาณครึ่งหม้อนี่ต้องใส่สองก้อนนะคะ ไม่งั้นไม่เข้มข้นค่ะ ทีนี้จันก็จะใส่ อ่าผักลงไปเลยนะคะ เราจะเอาผักลงไปก่อนเลยนะคะ เริ่มจากกระหล่ำนะคะเพื่อนหักลงไปเลย กระหล่ำลงไปก่อนกระหล่ำมันทำให้น้ำซุปหวานนะคะตามด้วยเห็ดค่ะเพื่อนเห็ดก็ใส่ลงไปเลย กินประมาณไหนก็ใส่ประมาณนั้นนะคะเพื่อน นี่ ก็จะใส่ไปอย่างละเล็กอย่างละน้อยก่อนนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวค่ะเพื่อน มือหนึ่งถ่ายวิดีโอมือหนึ่งหักผักใส่ <laughs> ลำบากลำบนมากเลยนะจันเนี่ย แล้วจันก็ จะใส่ เนื้อหมูนะคะเพื่อนเนื้อหมูค่ะ ใส่ลงไปต้มเลยเนื้อหมูมันสุกยากเราต้องต้มก่อนนะคะ เพื่อจะกินได้ นี่ค่ะ ก็ตามด้วยตับค่ะเพื่อน ตับก็จะใส่ไปสองชิ้นก่อนนะคะใครกินก็ค่อยใส่นะคะ แล้วก็ใส่ที่หรือว่า ไข่อ่าไข่หลังหมูนะคะ ที่หรือไข่หลังหมูนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ผ้าคีริ้ว ที่จริงผ้าคีริ้วต้องจุ่มเอานะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เลยตอนนี้ นี่ค่ะปลาอันนี้ก็คือปลาฉันชอบกินปลานะคะฉันก็จะใส่ปลาไปด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อไปสักสองสามชิ้นนะคะ นี่ค่ะแล้วก็รอหม้อเดือดเลยค่ะ ตอนนี้น่ากินมากเลยเพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะทำง่ายอร่อยด้วย หม้อไฟหม่าล่าหม้อไฟค่ะ นี่ค่ะน่ากินมากเลย หน้าตาหม่าล่าหม้อไฟของเราแซ่บๆด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ